สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกนะครับ ในเรื่องที่ผมว่าใกล้ตัวเรามากๆเลย ก็คือเรื่องการตัดสินใจ แล้วก็เอ่อการตั้งเป้าหมายนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก ๆ ในชีวิตประจำวันหรือเป้าหมายใหญ่ ๆ ในชีวิตเลย ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยเอ่อได้มาจากบทสนทนาของผู้นำที่ประสบความสำเร็จท่านหนึ่งนะครับ ที่ท่านมาแบ่งปันประสบการณ์ตรงเลย แล้วก็มีมุมมองที่น่าสนใจทีเดียวครับ จุดประสงค์หลักๆ ของเราวันนี้ก็คือ การเออลองมาสกัดเอาแก่นคิดสำคัญสำคัญๆจากประสบการณ์จริงของท่านนี้นะครับว่าอะไรคือหัวใจ อะไรคือสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ ที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยไปถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ได้ อะไรมันซ่อนอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจที่แบบต่อเนื่อง แล้วก็อะไรคือเคล็ดลับในการสร้างความสำเร็จที่จับต้องได้ จากเรื่องราวของท่านนี้โดยเฉพาะเลยครับ
ใช่ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษในการคุยกันครั้งนี้นะคะ คือการพยายามมองให้ลึกลงไปในเอ่อกระบวนการนะคะ ไม่ใช่แค่แบบชื่นชมผลลัพธ์ที่เห็นภายนอกอย่างเดียว เราจะมาลองดูกันว่า เออ อะไรคือกลไกที่ทำให้บางคนเนี่ยเขาสามารถมุ่งหน้าสู่เป้าหมายได้แบบไม่ย่อท้อเลยแม้ต้องเจออุปสรรคอะไรเยอะแยะก็ตามนะคะ จากมุมมองที่แหล่งข้อมูลนี้นำเสนอมาค่ะ
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มแกะดูแนวคิดเหล่านี้กันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นที่ผมว่าสำคัญมากๆนะครับ ที่แหล่งข้อมูลนี้เน้นย้ำเลย คือเป้าหมายนั้นน่ะต้องเป็นสิ่งที่เราอยากได้จริง ๆ แบบชนิดที่เรียกว่าถ้าไม่ได้มันมา ชีวิตมันจะรู้สึกเหมือนขาดอะไรไป หรือแบบทำอย่างอื่นก็ไม่สนุกเท่ากับการไล่ตามเป้าหมายนี้แล้ว ในแหล่งข้อมูลเนี่ยมีตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆครับ เช่นตอนที่ผู้พูดตั้งเป้าหมายอยากเป็น Diamond ซึ่งเป็นตำแหน่งความสำเร็จระดับสูงในธุรกิจที่เขาทำอยู่ เหตุผลตอนนั้นก็เอ่อเรียบง่ายมาก คือต้องการสร้างพื้นฐานชีวิตที่ดีขึ้น หรืออีกครั้งที่สำคัญมากๆก็คือ ตอนที่คู่ชีวิตของผู้พูดนะครับ ผลักดันให้ตั้งเป้าหมายที่มันใหญ่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง คือตำแหน่งมงกุฎทูต หรือ Crown Ambassador อันนี้เป็นเป้าหมายที่สูงขึ้นไปอีก แหล่งข้อมูลชี้ว่าเป้าหมายนี้มันไม่ได้ลอยๆนะครับ แต่มันผูกติดอยู่กับความต้องการที่แบบเป็นรูปธรรมมากๆของครอบครัว อย่างเช่นค่าเล่าเรียนลูก หรือว่าการดูแลพ่อแม่ให้มีมาตรฐานชีวิตที่ดีขึ้น อะไรแบบนี้นะครับ
อืม ประเด็นนี้สะท้อนพลังของสิ่งที่เรียกว่าเป้าหมายที่แท้จริงหรือ True Purpose ได้ดีมากๆเลยค่ะ เป้าหมายลักษณะนี้นะคะ มันเหมือนกับว่ามันงอกเงยมาจากความต้องการส่วนลึกข้างใน หรืออาจจะเป็นความจำเป็นพื้นฐานที่แบบต่อรองไม่ได้เลย มันไม่ใช่แค่สิ่งที่เราคิดเอาเองว่า เออควรจะทำนะ หรือสิ่งที่คนอื่นบอกว่าดี การผูกเป้าหมายใหญ่ ๆ เข้ากับความจำเป็นที่จับต้องได้แบบเนี้ยค่ะ มันสร้างแรงขับเคลื่อนที่มั่นคง แล้วก็ไม่สั่นคลอนง่าย ๆ มันจะต่างจากความทะเยอทะยานที่อาจจะดูหวือหวา แต่แบบขาดรากฐานที่แท้จริงไปนะคะ
ใช่เลยครับ มันต้องเป็นเป้าหมายที่ทำให้เรารู้สึกว่า เรื่องอื่นนี่แบบกลายเป็นเรื่องรองไปเลย ต้องไปให้ถึงจุดนี้ให้ได้ก่อน แล้วเรื่องอื่นค่อยว่ากัน ความรู้สึกแบบเนี้ยมันทรงพลังจริง ๆ ครับ ทีนี้พอมีเป้าหมายที่ใช่แล้ว แหล่งข้อมูลก็ชี้ไปที่อีกประเด็นสำคัญเลย นั่นก็คือเรื่องการตัดสินใจครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ แหล่งข้อมูลบอกว่า การตัดสินใจเพื่อไปสู่เป้าหมายใหญ่ ๆ นะครับ มันไม่ใช่แค่การตัดสินใจแบบครั้งเดียว ปึ้งเดียวจบที่จุดเริ่มต้น แต่มันคือกระบวนการที่ต้องตัดสินใจซ้ำๆอะครับ อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสำเร็จ และที่สำคัญมากๆเลยคือ ความสำเร็จในอดีต เช่น การได้ตำแหน่งไดมอนด์มาแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นหลักประกันสำหรับอนาคตนะครับ มันต้องมีการตั้งเป้าหมายใหม่ และก็ตัดสินใจลงมือทำใหม่อยู่เสมอๆ มีเรื่องเล่าส่วนตัวของผู้พูดในแหล่งข้อมูลที่เอ่อน่าสนใจมากครับ เขายอมรับแบบตรงไปตรงมาเลยนะ ว่าตอนที่ได้เป็นไดมอนด์ใหม่ๆเนี่ย เคยมีนิสัยขี้โทษขี้แถ คือแบบมักจะหาเหตุผลเข้าข้างตัวเอง เวลาทำอะไรไม่ได้ตามเป้า แต่พอตั้งเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น อย่างมงกุฎทูตแล้วก็อยากสำเร็จจริง ๆ จังๆ ก็ต้องตัดสินใจครับที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ต้องยอมรับฟังความคิดเห็นหรือคำแนะนำที่อาจจะไม่ถูกใจ แม้ว่าตอนแรกจะรู้สึกอึดอัด หรือใช้คำว่าร้อนเลยทีเดียวครับจะ
ยอมรับจุดอ่อนหรือข้อบกพร่องของตัวเองแบบเปิดอกอย่างนี้นะคะ อืม บางทีอาจจะดูขัดกับภาพลักษณ์ของผู้นำที่เรามักจะคิดว่าต้องดูแข็งแกร่ง ต้องมุ่งมั่นตลอดเวลาเนอะ แต่สิ่งที่แหล่งข้อมูลนี้กำลังชี้ให้เห็นก็คือ การยอมรับความจริงเกี่ยวกับตัวเองนี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเลย การหยุดหาข้ออ้างแล้วหันมายอมรับคำแนะนำแม้จะทำให้รู้สึกไม่สบายใจในตอนแรกเนี่ย มันเป็นนกลไกสำคัญที่ทำให้คนเราสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆ หรือที่เราเรียกว่า comfort zone ไปได้ การเปลี่ยนแปลงตัวเองนี่แหละค่ะ คือหัวใจของการเติบโตจริง ๆ
น่าคิดนะครับว่าการยอมรับจุดอ่อนตัวเองแบบนี้ มันต้องใช้ความกล้าหาญพอสมควรเลย แล้วพอต้องเปลี่ยนแล้วเนี่ยเอ่อจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนล่ะ แหล่งข้อมูลมีแนวคิดที่น่าสนใจมาก บอกว่าให้ทำในสิ่งที่ความสำเร็จชอบ ไม่ใช่แค่สิ่งที่เราชอบ
ใช่ค่ะ แนวคิดนี้ท้าทายความคิดเราพอสมควรเลยนะคะ ตัวอย่างที่ผู้พูดให้ไว้เนี่ยค่ะ คือเรื่องของการปรับเปลี่ยนวิธีการทำงาน จากเดิมที่อาจจะเน้นดูแลทีมงาน หรือสายงานเดิมๆที่คุ้นเคย แล้วก็อาจจะสบายใจกว่าด้วยซ้ำมาเป็นการทุ่มเทสร้างสายงานใหม่ หรือที่ในวงการธุรกิจลักษณะนี้เขาเรียกว่า build สายนะคะ ซึ่งอันนี้ต้องใช้พลังงานและและความพยายามสูงกว่ามากๆ แม้ว่าตอนแรกอาจจะไม่ใช่แนวทางที่ถนัดหรือว่าชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ แต่การกระทำแบบนี้แหละ คือสิ่งที่ความสำเร็จในระดับที่สูงขึ้น อย่างเช่น การไปสู่เป้าหมายมงกุฎทูตเนี่ยมันต้องการหรือชอบนั่นเองค่ะ
ฟังดูทรงพลังนะครับ แต่เอ่อการต้องฝืนทำในสิ่งที่ความสำเร็จชอบ แต่เราไม่ชอบ ตลอดเวลาเนี่ย มันมีความเสี่ยงที่เราจะหมดไฟหรือเบิร์นเอาท์ไหมครับ ในแหล่งข้อมูลมีพูดถึงการหาจุดสมดุลในเรื่องนี้บ้างไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แหล่งข้อมูลไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องสมดุลโดยตรงนะคะ แต่ถ้าดูโดยนัยแล้วเนี่ยอาจจะตีความได้ว่า พอเป้าหมายที่เราตั้งไว้มันเป็น true purpose ที่เราอยากได้จริง ๆ อย่างที่เราคุยกันไปตอนแรกนะคะ แรงขับเคลื่อนจากเป้าหมายนั้นแหละ อาจจะทำให้เรายอมทำในสิ่งที่ไม่ชอบได้ในระดับหนึ่ง หรือบางทีนะคะ พอเราทำสิ่งนั้นซ้ำๆจนมันเกิดผล แล้วเราเห็นความก้าวหน้าเนี่ย ความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบมันอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ค่ะ เราอาจจะเริ่มชอบในสิ่งที่นำมาซึ่งความสำเร็จนั้นก็ได้นะคะ สิ่งสำคัญคือการเชื่อมโยงการกระทำนั้น กลับไปที่เป้าหมายใหญ่อยู่เสมอค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือมีเป้าหมายที่ใช่ มีการตัดสินใจที่จะเปลี่ยน แม้จะต้องทำในสิ่งที่ไม่คุ้นเคย ทีนี้เมื่อต้องเปลี่ยนสิ่งที่คุ้นเคย หรือทำสิ่งที่ยากลำบาก แล้วเราจะสร้างกำลังใจและความเชื่อมั่นให้ตัวเองทำต่อเนื่องไปได้ยังไง แหล่งข้อมูลนี้ก็ให้คำตอบที่น่าสนใจนะครับ ผ่านแนวคิดที่เรียกว่า small win หรือการสร้างความสำเร็จเล็ก ๆ ครับ คือแทนที่จะจ้องมองแต่เป้าหมายใหญ่ปลายทาง ที่มันอาจจะดูไกลเกินเอื้อมมากๆ จนทำให้รู้สึกท้อตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลย แหล่งข้อมูลแนะนำให้ลองซอยเป้าหมายใหญ่นั้นลงมาครับ เป็นเป้าหมายย่อยๆ หรือความสำเร็จเล็ก ๆ ที่เราสามารถทำได้จริง ในแต่ละวัน แต่ละสัปดาห์ หรือแต่ละเดือน พอมองเห็นเป้าหมายที่เล็กลง มันก็รู้สึกว่า เออ มันจัดการได้ง่ายขึ้นนะ มีกำลังใจที่จะลงมือทำ และเมื่อเราสะสม small wins เหล่านี้ได้บ่อยๆ ครับทำสำเร็จเล็ก ๆ น้อยๆ ซ้ำๆเนี่ย ความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองก็จะค่อยๆ ก่อตัวขึ้นมา แล้วก็แข็งแกร่งขึ้น เหมือนกับที่ผู้พูดแล้วก็คู่ชีวิตในแหล่งข้อมูลเล่าว่า ธุรกิจของพวกเขาค่อยๆ ก้าวหน้าขึ้นทีละเล็กทีละน้อยในทุกๆ ปีเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวชี้วัดอย่าง เอส เอ หรือ คิว ซี ที่ค่อยๆ เพิ่มขึ้น ซึ่งเอ่อก็น่าจะเป็นเกณฑ์วัดผลความก้าวหน้าเฉพาะทางในธุรกิจประเภทนี้นะครับ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้แหละครับ ที่ทำอย่างสม่ำเสมอต่างหากที่รวมกันเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในที่สุด
หลักการ small wins เนี่ยนะคะ สอดคล้องกับหลักการทางจิตวิทยาที่เรียกว่าวงจรของความก้าวหน้า หรือ cycle of progress อย่างมากเลยค่ะ ทุกครั้งที่เราทำอะไรสำเร็จ แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆนะคะ สมองจะหลั่งสารแห่งความสุขออกมาทำให้เรารู้สึกดี รู้สึกว่า เออ ฉันทำได้นี่นาแล้วมันก็เกิดแรงจูงใจที่จะทำสิ่งต่อไป ซึ่งการสร้างวงจรเชิงบวกแบบเนี้ยสำคัญกว่าการตั้งเป้าใหญ่เกินตัว แล้วทำไม่ได้จนกลายเป็นวงจรของความล้มเหลว และความไม่เชื่อมั่นในตัวเองไปเลยค่ะ และสิ่งที่น่าสังเกตมากๆ จากแหล่งข้อมูลนี้นะคะ คือการย้ำว่าความสำเร็จเล็ก ๆ เนี่ยต้องมาจากการลงมือทำสม่ำเสมอของเราเอง ไม่ใช่การรอคอยโชคช่วย หรือรอว่า เอ้ย จะเจอคนเก่งแค่คนเดียวเข้ามาร่วมทีม แล้วจะพลิกสถานการณ์ได้เลย ซึ่งอันนี้อาจจะต่างจากความเชื่อผิดๆที่บางคนอาจจะมีกันในธุรกิจลักษณะนี้นะคะ การลงมือทำสิ่งเล็ก ๆ อย่างต่อเนื่องต่างหากค่ะ ที่เป็นหัวใจสำคัญจริง ๆ
อืมพบตอนมันเมือกรำสนทำเสมอ แหล่งข้อมูลก็มีมุมมองที่น่าสนใจต่อการตั้งเป้าหมายและการวัดผลด้วยนะครับ โดยเสนอให้เปลี่ยนจุดโฟกัส คือแทนที่จะหมกมุ่นอยู่กับผลงานหรือผลลัพธ์ปลายทาง เช่นยอดขายกำไรหรือจำนวนคนในทีม ซึ่งจริง ๆ มันเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ไม่เต็มที่นะครับ เพราะมันมีปัจจัยภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแยะเลย ให้หันมาให้ความสำคัญกับการตั้งเป้าหมายและวัดผลที่เนื้อหา หรือเนื้อการกระทำครับ ซึ่งอันเนี้ยแหละคือสิ่งที่เราควบคุมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ แทนที่จะตั้งเป้าว่าเดือนนี้ต้องสปอนเซอร์คนใหม่ให้ได้ ห้า คน ซึ่งผลลัพธ์มันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนอื่นด้วยถูกไหมครับ ให้เปลี่ยนมาตั้งเป้าหมายที่การกระทำแทน เช่น เดือนนี้ฉันจะพูดคุยนำเสนอโอกาสทางธุรกิจกับคนใหม่เอ่อสามสิบ คน หรือจะสาธิตผลิตภัณฑ์ ห้าสิบ ครั้ง เพราะจำนวนครั้งที่เราลงมือทำเนี่ยคือสิ่งที่เราควบคุมและกำหนดได้โดยตรงเลย
ตรงไปตรงมามากขึ้น ไม่ตกหลุมพรางของการคิดไปเองว่าทำเยอะแล้ว ทั้งที่ในความเป็นจริงอาจจะยังทำไม่มากพออย่างที่ผู้พูดในแหล่งข้อมูลเตือนไว้นะคะ อย่างที่สองคือในธุรกิจที่ผลลัพธ์อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นทันที หรือมีความผันผวนสูง การวัดผลที่การกระทำที่สม่ำเสมอ จะช่วยรักษาความเชื่อในกระบวนการ และทำให้เรามีกำลังใจทำต่อไปได้ แม้ผลลัพธ์ที่ต้องการอาจจะยังไม่ปรากฏ ซึ่งดูเหมือนเป็นสิ่งที่ผู้พูดในแหล่งข้อมูลให้ความสำคัญอย่างมากเลยค่ะ เพราะท่านเชื่อว่าในระยะยาวเนี่ยการสร้างเหตุที่ดี คือการกระทำที่มากพอและสม่ำเสมอ ย่อมนำไปสู่ผลที่ดีในที่สุด เหมือนการดูแลสุขภาพนั่นแหละค่ะ
นอกจากนี้แหล่งข้อมูลยังเสนอให้มีการกำหนดไทม์ไลน์หรือกรอบเวลาที่ชัดเจนในการลงมือทำอย่างจริงจังด้วยนะครับ เช่น การตั้งใจว่าจะทุ่มเททำตามแผนที่วางไว้อย่างต่อเนื่อง เป็นเวลาสัก สอง ปีหรือ สาม ปี โดยไม่หวั่นไหวกับอุปสรรคหรือปัญหาระหว่างทาง ไม่ว่าจะเป็นการถูกปฏิเสธซ้ำๆ หรือแม้กระทั่งการที่ทีมงานบางคนตัดสินใจหยุดทำไป หรือที่ในวงการนี้อาจจะเรียกว่า downline หลับนะครับ การให้เวลาที่เพียงพอควบคู่ไปกับความสม่ำเสมอในการลงมือทำคือกุญแจสำคัญเลยครับ
การกำหนดไทม์ไลน์ยาวๆ แบบนี้นะคะ ในเชิงจิตวิทยามันช่วยสร้างกรอบความคิดแบบระยะยาวหรือ long term perspective ค่ะ มันช่วยให้เราอดทนกับความผิดหวังระยะสั้นได้ดีขึ้น เพราะเรารู้ว่านี่คือการวิ่งมาราธอนไม่ใช่การวิ่งแข่งระยะสั้น การเจอคนปฏิเสธ หรือการที่ทีมงานบางคนท้อถอยหรือหลับไปบ้างเนี่ย มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่คาดการณ์ได้ ไม่ใช่เรื่องเหนือความคาดหมายที่จะมาบั่นทอนกำลังใจทั้งหมด การมีกรอบเวลาที่ชัดเจน ช่วยสร้างความมุ่งมั่นและความอดทนที่จำเป็นมาก ๆ ต่อการบรรลุเป้าหมายใหญ่ได้ค่ะ
ครับ การจะทำตามแผนระยะยาวได้ โฟกัสที่การกระทำแล้วก็อดทนต่ออุปสรรคได้นั้น แน่นอนว่าความเชื่อนี่คือหัวใจสำคัญเลยนะครับ ซึ่งแหล่งข้อมูลก็เน้นย้ำเรื่องนี้มาก ๆ ความเชื่อที่ว่านี้มีสองส่วนหลักๆนะครับ คือ หนึ่ง. เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองว่าเราทำได้ ซึ่งความเชื่อนี้ก็ถูกสร้างและหล่อเลี้ยงมาจาก Small Wins ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ และ สอง คือเชื่อมั่นในศักยภาพของผู้อื่น แล้วก็ในตัวธุรกิจหรือโอกาสว่าทุกคนสามารถสำเร็จได้ ถ้าหากยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองมากพอ และให้เวลากับมันนานพอครับ แล้วอะไรล่ะครับที่จะช่วยสร้างและรักษาความเชื่อนี้ไว้ โดยเฉพาะในยามที่ท้อแท้ แหล่งข้อมูลชี้ว่าไม่ใช่การตำหนิ การเปรียบเทียบ หรือการพูดคุยกันในเรื่องลบๆ แต่คือกำลังใจและสภาพแวดล้อมที่ดีครับ มีตัวอย่างที่น่าประทับใจมากๆ เรื่องอาจารย์ประกอบ ซึ่งเป็นเหมือนพี่เลี้ยงหรือ mentor ของผู้พูด ที่มักจะเรียกผู้พูดด้วยตำแหน่งเป้าหมายคือ มงกุฎดูดอยู่เสมอเลย ทั้งๆที่ตอนนั้นยังไปไม่ถึงไหนเลยนะครับ การทำแบบนี้แหล่งข้อมูลมองว่ามันเป็นการช่วยสร้าง mindset หรือกรอบความคิดเชิงบวก และยิ่งไปกว่านั้น มันคือการใช้คำพูดเพื่อสร้างตัวตนในอนาคตให้กับคนคนนั้นโดยไม่รู้ตัวเลยนะครับ ไม่ใช่แค่การให้กำลังใจแบบผิวเผิน
ประเด็นนี้ทรงพลังมาก ๆ เลยค่ะ มันชี้ให้เห็นว่าสภาพแวดล้อม และการสนับสนุนทางสังคม หรือ social support เนี่ย มีอิทธิพลต่อความสำเร็จของเราอย่างมหาศาลเลย แหล่งข้อมูลนี้ดูจะเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเลือกอย่างมีสติเลยนะคะ ทั้งเลือกที่จะรับฟังข้อมูลแบบไหน เลือกที่จะใช้เวลากับใคร และเลือกที่จะสร้างบรรยากาศของการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แทนที่จะเป็นการซุบซิบนินทา หรือการเปรียบเทียบตัวเองกับความสำเร็จของคนอื่น ซึ่งมันมักจะบั่นทอนกำลังใจนะคะ การหันมาโฟกัสที่เป้าหมาย และการกระทำของตัวเอง รวมถึงการอยู่ท่ามกลางคนที่เชื่อมั่นในศักยภาพของเรา เป็นปัจจัยขับเคลื่อนที่สำคัญมากๆเลยค่ะ
ครับผม แหล่งข้อมูลยังแนะนำอย่างชัดเจนเลยนะครับ ให้เชื่อมั่นและทำงานอย่างใกล้ชิดกับพี่เลี้ยง หรือ upline ที่ประสบความสำเร็จด้วย upline ในที่นี้ก็หมายถึงผู้ที่แนะนำเราเข้าสู่ธุรกิจ หรือผู้ที่อยู่ในสายงานเหนือขึ้นไปตามโครงสร้างธุรกิจเครือข่ายนะครับ ซึ่งโดยธรรมชาติแล้ว คนกลุ่มนี้มักจะเป็นผู้ที่เข้าใจสถานการณ์ ความท้าทาย แล้วก็มีส่วนได้ส่วนเสียในความสำเร็จของเรามากที่สุด เพราะฉะนั้นก็ควรรับฟังคำแนะนำและทำงานร่วมกับพวกเขาอย่างใกล้ชิดครับ แน่นอนว่ากลยุทธ์และ mindset ที่ดีทั้งหมดที่เราคุยกันมานี้ จะเกิดผลได้เต็มที่ก็ต้องอาศัยพื้นฐานที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องครับ แหล่งข้อมูลไม่ได้มองข้ามเรื่องนี้เลยครับ มีการพูดถึงความสำคัญของการอ่านหนังสือดีๆ การฟังซีดี หรือสื่อเรียนรู้อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง การปรับปรุงนิสัยเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น การพยายามตื่นให้เช้าขึ้น หรือการมีวินัยในการทำงานพื้นฐานที่จำเป็นต้องทำในแต่ละวันอย่างสม่ำเสมอครับ
มักจะมาพร้อมกับการเติบโตจากภายใน และการพัฒนาตนเองจนกลายเป็นผู้นำที่คนอื่นเชื่อมั่น และอยากเดินตามค่ะ ซึ่งแหล่งข้อมูลก็ได้ให้กรอบแนวคิดเกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้นำแบบนั้นไว้ สี่ ประการค่ะ คือต้องเป็นคนที่น่าไว้วางใจ trustworthy ต้องมีความใส่ใจในตัวผู้อื่นอย่างแท้จริง caring ต้องมีความสามารถในงานที่ทำ competent และต้องมีความมุ่งมั่นหรือพันธสัญญาต่อเป้าหมายและต่อทีมงาน committed ค่ะ คุณสมบัติทั้ง สี่ อย่างนี้แหละค่ะ ที่เป็นเหมือนกาวเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน เมื่อเราพัฒนาตัวเองจนมีคุณสมบัติเหล่านี้ มันจะทำให้คนเชื่อใจในเป้าหมายที่เรานำเสนอ อยากร่วมมือ และทำให้กลยุทธ์ต่างๆ เช่น Small Wins หรือการโฟกัสที่การกระทำมันสามารถเกิดขึ้นได้จริงในทางปฏิบัติไม่ใช่แค่แนวคิดลอยๆ ค่ะ
โอ้โห วันนี้เราได้เจาะลึกแง่มุมเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมาย การตัดสินใจ จากประสบการณ์ตรงของผู้นำท่านนี้ กันหลายมิติมาก ๆ เลยนะครับ ตั้งแต่การค้นหาเป้าหมายที่ใช่จริง ๆ ที่มันผูกกับความต้องการลึกๆของเรา การตระหนักว่าต้องตัดสินใจซ้ำๆและกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แม้ต้องทำในสิ่งที่ไม่ชอบ การใช้พลังของความสำเร็จเล็ก ๆ หรือ Small Wins เพื่อสร้างความเชื่อมั่น การเปลี่ยนโฟกัสมาที่การกระทำที่เราควบคุมได้ และทำอย่างสม่ำเสมอ พลังของความเชื่อ กำลังใจ และก็สภาพแวดล้อมที่ดี ปิดท้ายด้วยความสำคัญของการพัฒนาตัวเอง และภาวะผู้นำด้วยครับ
ใช่ค่ะ จะเห็นว่าแต่ละประเด็นนั้นเชื่อมโยงแล้วก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะ มันไม่ใช่สูตรสำเร็จที่แบบทำข้อใดข้อหนึ่งแล้วจะสำเร็จทันที แต่มันคือกระบวนการต่อเนื่องที่ต้องอาศัยการลงมือทำ การปรับปรุงเรียนรู้ และความมุ่งมั่นในระยะยาวค่ะ เป็นภาพรวมของการสร้างความสำเร็จที่ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงข้ามคืน แต่มาจากการเดินทางที่ต้องอาศัยทั้งกลยุทธ์และหัวใจเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ และเพื่อการปิดท้ายการพูดคุยของเราในวันนี้ มีคำถามหนึ่งที่อยากจะชวนให้ลองนำกลับไปคิดต่อเป็นการบ้านส่วนตัวนะครับ จากแนวคิดทั้งหมดที่เราได้สำรวจกันในวันนี้ ถ้าให้เลือกการเปลี่ยนแปลงเพียงอย่างเดียว อะไรที่เราสามารถเริ่มลงมือทำได้ทันทีเลยนะครับ เพื่อที่จะขยับเข้าใกล้เป้าหมายที่เราปรารถนาอย่างแท้จริงได้มากขึ้น สิ่งนั้นจะเป็นอะไร ลองนำคำถามนี้กลับไปใคร่ครวญดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ แล้วพบกับการเจาะลึกครั้งต่อไป สวัสดีครับ